สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องในหัวข้อเรื่องดีๆใน1วันค่ะ เรื่องดีๆใน1วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเล่าความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้กันฟังค่ะ และเป็นการให้กำลังใจให้เราได้เห็นความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นได้รอบๆตัวเรา EP แรกก็จะเริ่มวันที่ 12 เมษายน 2021 ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะกลับเข้าที่พักค่ะ ก็ได้ไปห้างแห่งหนึ่งเพื่อแวะซื้อของมาตุนไว้นะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นวันหยุดยาวแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของการระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยค่ะ ดังนั้นเราก็คงจะไม่ได้ออกไปไหนหลายวันนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อของตุนค่ะ แล้วเรื่องดีๆในวันนี้ก็คือเราได้รับส่วนลดในการซื้อของตั้ง 120 บาทค่ะ จากที่เราไม่รู้เลยนะคะว่าทำไมถึงลดต้องทำการลดยังไง แต่น้องพนักงานใจดีมากเลยนะคะ ที่ช่วยดำเนินการให้และทำให้เราเนี่ยได้รับส่วนลดค่ะ บางคนอาจจะดูว่าเป็นเงินเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้ามาพูดถึงเรื่องคำนะคะ อาจจะขอพูดในคำว่า ตั้ง และแค่ จากเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยได้ไปสอนหนังสือให้กับเด็กตาบอดค่ะ แล้วก็มีน้องอยู่คนนึงนะคะ เขาจะมีแฟ้มมาให้เราเนี่ยช่วยอ่านให้เขาฟัง ด้านในแฟ้มนะคะ จะเป็นกระดาษ A4 ที่ได้ปริ้นข้อความต่างๆไว้ หนึ่งในข้อความนั้นมีคำว่า ตั้งเพื่อน นั่นน่ะสิคะ ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะติดปากกับคำว่าแค่เพื่อนกันใช่ไหมคะ แต่ในข้อความนั้นกลับบอกว่าตั้งเพื่อนต่างหาก อ่านแล้วก็ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ และนั่นก็เป็นหนึ่งในที่มาของวันนี้ค่ะ ว่าตั้ง 120 บาท โอเคค่ะ เรื่องดีๆใน1วันของ EP แรกก็จบแล้วนะคะ ใครมีเรื่องดีๆใน1วันก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย